ต้อนรับศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์จากทางด้านหลังนะพี่น้อง ดังๆเลย ดังๆอีก
ขอเสียงคนเลือกเพื่อไทยต้อนรับยศชนันหน่อยค่ะ
พี่น้องครับ เนื่องจาก หลายหลายคนบอกว่ายังไม่เคยเห็นอาจารย์เชนตัวเป็นๆยังไม่เคยจับไม้จับมืออยู่ใกล้ๆอยากเห็นซิว่าหน้าตาผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่ขนาดไหน จัดให้ตามคำขอครับเดินพบปะพี่น้องประชาชนมาจากทางด้านหลังโห่ร้องดังๆอีกทีให้กำลังใจหน่อย
ขอเสียงคนรักอาจารย์เชนหน่อยครับ
ขอเสียงคนรักเพื่อไทยหน่อยค่ะ ใครมีป้ายชูป้ายใครมีมือชูมือสูงๆเลย
เพื่อไทยเบอร์9เสียงมาเสียงมา
งั้นเสียงเฮดังๆต้อนรับยศชนันค่ะ
ขอดังๆอีกดังๆดังๆให้สองใบขอเสียงเฮดังๆเลย
อภิชาเบอร์7เสียงมาเสียงมา
พี่ฮอนเบอร์3เสียงก็ต้องมา
บัตรสีเขียวมาใครกาเบอร์7อภิชาแน่นอนขอเสียงหน่อย
ไอ้ที่มั่นใจว่าอยากให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลขอเสียงหน่อย
เพื่อไทยยกจังหวัดแน่นอนขอเสียงชาวโคราชหน่อยเร็ว
ถ้าอยากได้สสเพื่อไทยทั้ง 16 เขตเลยขอเสียงหน่อย
8 กุมภาเข้าคูหาจะกาเพื่อไทยกี่ใบคะ บัตรสีชมพูได้มาให้กาเบอร์ กาเบอร์ บัตรสีเขียวล่ะ บัตรสีเขียวอภิชากาเบอร์ กาเบอร์ บัตรสีเขียวอาทิตย์กาเบอร์ กาเบอร์ และคติยาเบอร์อะไร
อติยาต้องเบอร์9เพื่อไทยเบอร์อะไร เบอร์อะไร
พี่น้องครับ นอกเหนือ เอาละครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ และพี่น้องชาวบึงกาฬที่เคาร ครับ สามคนสามเขตของบึงกาฬสังกัดพรรคเพื่อไทยอยู่ตรงนี้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ หัวใจพี่น้องก็อยู่ตรงนี้ พร้อมแล้วขอเชิญพบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบึงกาฬทุกท่านครับ ยศนันท์มา
พี่น้องครับผมได้รับรายงานมาจากด้านหน้าเวที ว่าเมื่อสักครู่นี้ สาวงามประจำจังหวัดบึงกาฬวัย70 กว่าปีได้หอมแก้มอาจารย์เชนเข้าไว้แล้ว และทันทีที่สาวงามบึงกาฬวัย70 กว่าปีหอมแก้มอาจารย์เชนเท่ากับอาจารย์เชนตกเป็นของคนบึงกาฬแล้ว เชียร์เพื่อ
ไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงให้กำลังใจกันอีกที
ทำรถไฟ20 บาทตลอด
อาจารย์เชนไปไหนมาไหนเวลานี้ พี่น้องครับผมได้รับรายงานมาจากด้านหน้าเวที ว่าเมื่อสักครู่นี้ สาวงามประจำจังหวัดบึงกาฬวัย70 กว่าปีได้หอมแก้มอาจารย์เชนเข้าไว้แล้ว และทันทีที่สาวงามบึงกาฬวัย70 กว่าปีหอมแก้มอาจารย์เชนเท่ากับอาจารย์เชนตกเป็นของคนบึงกาฬแล้ว เชียร์เพื่อไทยขอเสียงหน่อย
พี่น้องท่านเตรียมโตครับเดี๋ยวนายกขึ้นเวทีพี่น้องสิได้เห็นภาพบรรยากาศชัดๆเห็นหน้านายกชัดๆปีกขวาปีกขวาส่งเสียงมาจ้า ตรงกลางตรงกลางเสียงมา ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเสียงมา
เอาขอเช็คพลังเป็นเขตเขตหน่อยเช็คพลังเป็นเขตเขตเขต6ขอเสียงดังๆเขต6เขต7ขอเสียงดังๆ
ตัดสินใจบอกระหว่างเขต6กับเขต7ครับพี่น้องครับให้เป็นกองเชียร์พอกองเชียร์
ดังดังเองดังดัง ดังเองเทดังเองเท
ให้กำลังใจนายกนะจ๊ะ ง พี่น้องครับในช่วงนี้เชิญอาจารย์เชนเชิญท่านภูมิธรรมและว่าที่สสอุดรทุกคนนะครับ จับมือหันหลังให้พี่น้องหันหน้าสื่อมวลชนพี่น้องมีป้ายชูป้ายมีมือชูมือ เอาพี่น้องชูมือครับชูมือ สู้ไม่สู้ ชูมือสูงๆเลือกไปเลือก กาไม่กา เพื่อไทยบ้าง เพื่อ
ฮอดทงสีเมืองหลายมาเลยครับเสียงกองเชียร์ให้กำลังใจประชาชาติแสนแก้ว
ขอกองเชียร์เบอร์ 2เลย
นี่เป็นลูกไส้ครับ จากลูกไส้มาเป็นพ่อครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เจ้าของฉายาอีโต้อีสานดร.ธีรชัยแสนแก้ว
เบอร์ 6เบอร์ 6ขอเสียงกองเชียร์เบอร์ 6ให้ท่านธีรชัยหน่อยเลย
ต่อไปครับเป็นสส ส่งเสียงมา
กองเชียร์เบอร์ 8เสียงมาเสียงมา
อุดรธานีทุ่งศรีเมืองส่งเสียงดังๆ ใจจังสีจังสี เพื่อไทยสองใบขอเสียงหน่อย
เป็นนายกที่คอแข็งที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ไม่ใช่กินเหล้านะครับคอแข็งไว้สู้กับมาลัยนี่แหละครับ เอ้า เป็นพวงมาลัยหมูยอ แจ่วบอง ข้าวแตน และพวงมาลัยสารพัดอย่างตบมือให้กับเจ้าของพวงมาลัย ร่างกายยังเข้มแข็งหัวใจยังสดใสแต่พ่อคุณแก้มพ่อช้ำหมดแล้ว เพราะเดินมาเนี่ยเจอสาวงามวัย70กว่าอุดรธานีหอมไม่บรรยะบรรยัง เมื่อโดนหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาหอมแก้มขวาหอมแก้มซ้ายก็เท่ากับวันนี้อาจารย์เชนตกเป็นของคนอุดรธานีเรียบร้อยแล้ว และ
พี่น้องครับพี่น้องครับนายกสิมาแล้วนายกครับพี่น้องส่งเสียงมา
อุดรธานีทุ่งศรีเมืองส่งเสียงดังๆ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอุดรทุกคนครับ ยศชนันมารายงานตัวที่อุดรเรียบร้อยแล้วครับ
สวยงาม